กดดันด้วยเอาไงดึงไหมอ่ะมึงให้กูไหมตังค์อ่ะ เอาดิกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไป
ดูทำคิ้วขมวดใส่กูด้วย
กูไม่ไปอ่ะดิ เปิดกระจกดิกระจกดิ
หนูอุดหนุนน้องเมื่อกี้
เอ็งว่าไง
อะไรไหมพี่
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรไหม
ว่าอะไรไหม
พูดดังๆอ่ะ
พูดดังๆครับ
อะไรไหมพี่
กดดันด้วยเอาไงดึงไหมอ่ะมึงให้กูไหมตังค์อ่ะ เอาดิกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไป
ดูทำคิ้วขมวดใส่กูด้วย
กูไม่ไปอ่ะดิเอาดิเออให้ตังค์เปิดกระจกดิกระจกดิ
หนูอุดหนุนน้องเมื่อกี้
เอ็งว่าไง
อะไรไหมพี่
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรไหม
ว่าอะไรไหม
พูดดังๆอ่ะ
พูดดังๆครับ
อะไรไหมพี่
เออ
<laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ยี่สิบโอเคโอเคโอเค
เออเครียดเหรอเราเครียดเหรอเราอ่ะ
โอ้ทำไมเครียดจังเอา
โหดจิ๊กเป่งเลย
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ
โอเค เออดูดูดู กดดันด้วยเอาไงดึงไหมอ่ะมึงให้กูไหมตังค์อ่ะ เอาดิกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไป
ดูทำคิ้วขมวดใส่กูด้วย
กูไม่ไปอ่ะดิเอาดิเออให้ตังค์เปิดกระจกดิกระจกดิ
หนูอุดหนุนน้องเมื่อกี้
เอ็งว่าไง
อะไรไหมพี่
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรไหม
ว่าอะไรไหม
พูดดังๆอ่ะ
พูดดังๆครับ
อะไรไหมพี่
เออ
<laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ยี่สิบโอเคโอเคโอเค
เออเครียดเหรอเราเครียดเหรอเราอ่ะ
โอ้ทำไมเครียดจังเอา
โหดจิ๊กเป่งเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เออดูดูดู